ที่อุทัยธานี ยายเปิดเล้าไก่วิ่งแทบไม่ทัน งูหลามอยู่หน้าประตู เขมือบแม่ไก่ไปสองตัวคาท้องไปไม่ไหว ประสานกู้ภัยมาจับ งูขดตัวสู้กู้ภัย เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ กู้ภัยอุทัยธานี จุดลานสักได้รับแจ้งว่ามีงูหลามเข้ามากินแม่ไก่ ไปไม่ไหวนอนขดตัวอยู่หน้าประตูเล้าไก่ หลังจากได้รับแจ้งทางกู้ภัยก็ได้นำไม้บ่วงที่คล้องงูไปยังที่เกิดเหตุ ไปยังบ้านเลขที่ หนึ่งหกเก้า หมู่ที่สี่ ตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ได้พบกับงูหลามกำลังอิ่มตัวนอนขดเลื้อยไปไม่ไหว อยู่ที่บริเวณหน้าประตูเล้าไก่ กู้ภัยจึงได้นำอุปกรณ์ไม้ห่วงคล้องคองู แต่เป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากงูหลามนั้นขดตัวเป็นเลขแปด พร้อมขู่สู้ภัย ล่าสุดกู้ภัยนั้นค่อยๆปล่อยเชือกที่ไม้บ่วง เพื่อให้งูคลายตัวลง จึงจับใส่กระสอบได้ งูหลามนั้นมีความยาวประมาณ สี่ เมตร ใช้เวลาจับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก่อนนำคืนสู่ธรรมชาติต่อไป จากการสอบถามเจ้าของบ้านชื่อนางมุกดาดีเทียน อายุ เจ็ดสิบสาม ปี เล่าว่าช่วงเช้านั้นตนเองได้เปิดเล้าไก่ จังหวะนั้นเห็นงูหลามนอนขดตัวอยู่ที่บริเวณหน้าประตู พุงใหญ่เขมือบแม่ไก่ไปแล้วสองตัว ทิ้งลูกไก่ไว้อยู่ตามลำพัง งูดันมากินแม่ไก่ตายไป ก่อนที่จะแจ้งกู้ภัยให้มาจับครับ นิวยี่สิบสี่ สถานีประชาชน ภาวินีศรีอนันต์ ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน